สวัสดีครับเพื่อนๆชาว 13 Crowns FishingTV ครับเพื่อนๆเข้ามาดูเป็นคลิปแรกผมชื่อ EQ 13 Crown ครับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาตกปลาซีแบสกันสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ <laughs> เมื่อวานนี้ฝูงเข้าโอ้โหโคตรมันเลยครับท่านผู้ชมไปดูภาพกัน นี่เห็นไหม ปลาเยอะมากครับผม นี่มีตัวใหญ่ด้วย นี่ก็เลยมาตอนเช้าครับทีนี้เราก็เป็นสักสายๆตอนนี้ 10:30 แล้วก็มากับพี่ละเหมือนเดิมแล้วก็เพื่อนๆเราก็กำลังตามมากันจาก ภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือด้วยนะครับก็เป็นพี่ๆทีมงาน นี่แหละสนิทกันครับก็ ตอนนี้ฝูงเข้ามาน่าจะหลายตัวเหมือนกันครับเพราะว่าเมื่อคืนมันกัดดีมากเลยตีมกัดแทบทุกไม้เลยปึ๊ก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 ใช่นี่ครับ พี่ลาก็กำลัง เอาชุดเข้าอูอยู่
ซ่อมชุด
<laughs> ปลาเมื่อวานปลามัน ตกได้แล้วมันก็วิ่งเข้าไปเบ็ดทำให้เบ็ดไปเกาะนะครับแล้วก็ทำให้รั่วโอเคครับผมเพื่อนๆวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง 13 Crowns FishingTV ครับเราจะพาเพื่อนๆไปตกปลาซีแบสกันแบบมันๆ <laughs> ไปแล้ว ครับเพื่อนๆเราเข้ามาที่หมายแล้วนี่เราจะใช้เป็นเหยื่อ ฝาเพนไปก่อนเดี๋ยวเราค่อย ตีไล่ระดับน้ำดูว่ามันอยู่ประมาณไหนนะครับมันก็จะมีผิวน้ำกลางน้ำอยู่พื้นก็มีบางวันนะครับบางวันมันกัด ตัวยาวก็มีกัดตัวสั้นก็มีแล้วแต่อารมณ์มันบางทีก็แล้วแต่เหยื่อที่ฝูงปลามันเข้ามานะครับแบบมันกัดอยู่อย่างเงี้ยเราตีเข้าไปปนๆมันก็จะสัตว์เหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องไล่เหยื่อดูสัก 3-4 ตัว 3-4 แบบโอเคครับผม มีใครไม่รู้มาลงก่อนเราละ2 คนเดี๋ยวเราลงไปทีหลังต่อให้ก่อน <laughs> คอยดูกันว่าวันนี้จะโดน big size ไหมหรือว่าจะโดนเล็กน้อยมากแค่ไหนโอเคท่านผู้ชม อะไรเดี๋ยวที่เวลาเตรียมเสร็จกันลุยละ โดนครับหมายแรก โดนแล้วครับท่านผู้ชมหมายแรกครับ โดนแล้วหมายเดียวเลย ใหญ่ด้วย เบ็ดใหญ่ครับฟาเพน <laughs> เปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่ กัดติด
พอดีสุดนี่ครับ วันนี้ก็เริ่มนะ
โดน โดน โอ้ ยังไม่หมดยังไม่หมด
โดนตรงไหน ไกลเลย
ปลามอยู่ซ้ายดิน้ำขึ้นอ่ะ ใหญ่เลยพี่ละ <laughs> นัดกันไว้ตัวเนี้ย
โอ้ยหมดรถ
หมดแรงหมดแรง เฮ้ย ยังไม่หมดแรงอยู่ เดี๋ยวดิ สักครู่ครับท่านผู้ชม gripper ค้างเลย สนิมแดก gripper สนิมแดกพี่ละเอาไม่ออก ได้ละ เชี่ยแม่งแรงดีที่หายตัวเนี้ย
โอ้น้ำท่วมเสาเลย
เย้ <laughs> โอ้โห มี2 โลอ่ะท่านผู้ชมดูดิ เกีย ยาตาเน่ <laughs> ฮะ
หมดมาก
เข้าเต็มคางไปเลย เบ็ดโอเนอร์ โอเค
อยู่ใส่
มาแล้วครับแต้มแรกท่านผู้ชม2 โลกว่า เนียนๆ โอเคครับ เย้
เด็กเหยียดนี่น้ำเดินแน่นอน
ตัวเดียวนี่บ่ หรือว่าตีไม่ถึงมัน โดนพี่ลาโดนแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้เฮ้
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ส่ง
ใหญ่ใหญ่ พอได้
<laughs>
เหยื่อใหญ่โดนแล้วโว้ย
ปลดล็อกปลดล็อก
ใหญ่ แรงจัง
ใหญ่ส่ง
แล้วตัวเบ็ดใหญ่
<laughs>
เหยื่อก็ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เหยื่อใหญ่ <laughs> คนละแต้มครับ ภายใน5 นาที พันสายกัน
อยู่ดีไป
ลูกพี่จะตีทางไหนถ้าจะมาตีทางนี้ผมไปตีทางนู้นก็ได้จะได้ไม่คล้องกัน ไปลาขวาปะเกาหลีเขาใช้ปลากระบอกกันดิ ที่แทอันอะ สายสดอะ <laughs>
สายสด ตาย
ไม่เหลือเหยื่อปลอมได้ง่ายกว่าอีก
โดดดีจัง
มาเหอะท้ารถถ้าตกปลาซีแวร์อะ เหยื่อสดจะมาสู้อะไรเหยื่อปลอมไม่ทันหรอก
ทันเหยื่อปลอม
มันกวาดน่ะ อันนี้เหยื่อวิ่งหาปลา อันนั้นปลารอปลามาหาเหยื่อ
ช่วงบ่ายน่าจะ work
ไม่แน่ อาจจะไม่ดีก็ได้ เสาหายไปไหน เสามันอยู่ตรงไหนวะ โดนดิ โอ้ยเยส baby baby ตัวนี้ baby ครับท่านผู้ชม <laughs> ตัวเท่าพี่ลาเมื่อกี้นี่แหละ อย่าโดด อัดลอยๆไปเลย เอาแบบไว ตัวเบ็ดใหญ่อะไรก็ไม่กลัวช่วงนี้ <laughs> งัดอย่างเดียว
ยังไงก็โดนอ่ะ
ยังไงก็โดน
ไม่หลุดด้วย แองเต็ม
<laughs>
เย็บปากไหม
เกือบเย็บ แต้มที่สองครับท่านผู้ชมเฮ้ย ตอกบัตรเข้างานแล้ว สักครู่สักครู่พัน gripper มีอาการพันเล็กน้อย โอ เค ไม่ต้องร้องไอ้น้องมีเพื่อนอยู่ แต้มที่สองมาแล้วฟ้าเพ่นเหมือนเดิมสรุปแล้ว <laughs> ขี้เกียจเคาะครับไม่ใช่เลย
ปาก
ไม่ทัน <laughs> ขี้เกียจเคาะ โอ้โหเบ็ดแม่งโคตรดีท่านผู้ชมโอเนอร์คาติว่า ดีจริง แข็งมาก คมด้วย โอเค ตัวนี้โลกว่า
ทำไงจะตีถึงอ่ะ
โดนครับท่านผู้ชม กำไร ทำงานแล้ว
ตีไม่ถึงตีไม่ถึง เดินเข้าไปอีก
โดนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหไซส์โลกว่า ไหนใครบอกว่าน้ำมันจืด <laughs> เป็นไงเป็นไง
ได้อยู่ เฮ้ยนี่ ถูกกติกา
มีเบียร์ลังที่สองไหมเนี่ย
ว่าคนไหนแข้งนะ
โอ้โหเฮียอย่ากัด
คนไหนแข้งแล้ว
กัดอยู่
เดี๋ยว
กัดกันปะ
เบาครับเบา ให้มันอาดีๆกันเป็นไงเหยื่อใหม่
สายลาย
หุยจะหลุดเดี๋ยว ต้องให้มันอ้าเลยอ่ะ อยู่ไหนปลา จะหลุดนั่นอ่ะ
จับสายจับสาย
ไม่จับไม่ได้จับหลุดเลย น้ำเค็มแล้ว เค็ม ไป
โอ้
วู้ฮู้
ได้อยู่
จับแป๊บนึงเดี๋ยวครีมให้ โทรศัพท์ใครมาเนี่ย โทรมารู้เวลาแท้ <laughs> โดนแล้วครับท่านผู้ชมแต้มแรกของนานิก
แต่สายคล้องอยู่ข้างบน
โดนแล้วครับ
จะตีแบน
แต้มที่สอง มันเป็นยังไงครับอาการเป็นไงโดนอยู่คนเดียวครับ
เหยื่อสีเดียวกันเนี่ยนะ เหยื่อไม่เนี่ยฮอตจัง
ใช้เหยื่อแบบไหนครับเนี่ย
เหยื่อเทพครับเหยื่อขอเขาด้วยนะ
<laughs>
ปลาไปไหนแล้ว
ปลาไปตรงนั้นลึกอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
2 โลกว่าท่านผู้ชมตัวนี้ โห
มันโดดอ๋อสะบัดทิ้งตัวเล็ก
โอ้
ไม่เล็กแล้ว
ยอย่าว่าเล็กเลยตัวเนี้ย
เสียดายด้วยแหละ
โอ้หลุดครับเป็นไงครับความรู้สึก
แห้วไปแล้วครับ
โอ้เสียดายจริงๆครับท่านผู้ชม
ใครมาไม่รู้ความสามารถ
2 โลกว่า กระโดดครับท่านผู้ชม
แล้วมันปลาอะไรปะ ปลาเหรอ
ซีเบียสแหละ
เป็นปลา ลูกปลา ซีแบนเล็ก ปลดล็อกแล้วครับผม
ล็อกแล้วพันอ่ะ
ไหนดูไซส์ปลาปลดล็อก ดูไซส์ปลาปลดล็อกหน่อยเป็นหน้าตาเป็นไง
ดูดิ
โอ้ย โดน โอ้คืนแม่งกระดึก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 
โน
นี่ท่านผู้ชม
โอ้โห
ตัวปลดล็อกหน้าต่ายซื้อชัวร์ที่
ดูดิครับ
10 ตัวโล
เอาไงเนี่ย
อ่ะ
ปกติไซส์นี้มันอยู่เป็นฝูงเลย
ไม่ มันก็กำลังมาหรอมั้ง
ก็ว่าอยู่ไม่วิ่งวะ
ปลาอะไรวะติ
วิ่งแปลกๆ
ปลาหรือเปล่าวะติ โอเคครับนี่
โอ้ย
เอาไหมเนี่ย
เอาไหมเนี่ยนิก
โคตรเลยกันเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยปลา
ไปเลยท่านผู้ชมไปเลยไปรถ
ปากมันฉีก ไปได้มั้ง
เบบี้เบบี้มากๆ
ตัวเล็กมาก
โอเค
ดีที่ไม่กดกล้อง
ดี แต้มแรกก็ยังดีนะครับดีกว่าไม่ได้นะครับผม